โอเคอัดได้แล้วฮ่าฮ่านี่คือโจมตีห้องน้ำกลับมาอีกแล้วแต่ว่าหน้าปกเปลี่ยนไปเล็กน้อยทำไมมันดูน่ารัก น่ารักขึ้นน่ารักเกินไปแล้ว Toilet Attack นี่กลับมาแล้วฮะ พี่โอเป็นตัวนี้5จอ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้มีตังอยู่ 36,000 ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ยังไม่ได้เลยอะ stream ทีวีเนี่ยตั้ง 80,000 เอาละไปดูอาวุธกันหน่อยดีกว่า อาวุธได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวนะไม่ได้เหรอ ต้อง 50,000 โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นจนได้อาวุธใหม่แล้วกัน มาเจอหน่อย โอเค หวัดดีเจ้าตัวจิ๋ว มาถึงปุ๊บก็จัดก่อนเลยดีกว่า นี่ อุ้ย มา โอเคมาช่วยกันหวัดดีโอ้โหฉีดเป็ดเลยตอนนี้ หนุกหนานหนุกหนานหวัดดีครับ นี่ ยิงเรียบร้อยอุ้ยพี่ใหญ่ใช้แสง โอ้นั้นขุนค้อนขุนค้อนขุนค้อนถือที่สูบส้วม นี่ใช้แสงได้เหมือนกัน ไม่น้อยหน้า นี่ขอฟาร์มก่อนช่วงนี้ โอ้หนทาง 50,000 50,000 กว่าจะได้ปืนใหม่ โอ้ย ทำไมมาแย่งฉันฟาร์มล่ะพี่ขุนค้อน นี่แน่ใช้แสงเหมือนกัน คิดว่าเจ๋งคนเดียวหรือไง วิมีเก็บ Attack เพิ่มเติม Attack โหดจริงเลยจริงยิงไกลๆ ยิงไกลๆแบบนี้ มาเลยขึ้นเสร็จสมบูรณ์ขึ้นที่12เองเหรอ อย่างนี้ยาวๆไปสิ ยาวไป มากี่ตัวก็มามาเลยใช้แสงโชว์นี่ใช้หนังกางแปลงเป็นไงล่ะ ปึ๊บ นอนไปซะ ง่วงนอนก็นอนไปซะนี่ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงอุ๊ยระเบิดมีส้วมระเบิดด้วย ไอ้เจ้าส้วมระเบิดใช้แสงโชว์ไอ้ยะ อ๋อ โอ้ยส้วมบังอุ้ยโอ้โหเพียบคนนี้ไม่น่าเรียกมาเลยเรียกแขก เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงโอ้โหเพียบคนนี้ โหตัวตึงเรียกแขกมาโอ้ยยิงมาบืดนี่โหเฮ้ยมันระเบิดด้วยมาบอ โอ้ย สุดยอด machine camera machine มาเลยมาเลยยาฮู อุ้ยทีมเราแข็งแกร่งครับตอนนี้ ผู้เล่นแข็งแกร่งมากอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ส้วมที่บ้านเต็มก็สบายดิมีที่สูบส้วมเยอะแยะมากมายเอ้ยอะไรน่ะ เจ้ายักษ์ใหญ่ วันหลังยืมที่สูบส้วมไปสูบส้วมที่บ้านหน่อยส้วมบ้านเต็มครับ ปล่อยอี นี่แสงอุลตราไวโอเลต นี่พี่ก็มีแสงใครหิวแสงบอกมาเดี๋ยวพี่จัดให้ บามบามบาม เดี๋ยวมีของขวัญด้วยเคมและเคมนี่2เคม ไอ้ยะนี่แน่ใส่แสงวะ เจอของดีเจอของดีเป็นพี่ใหญ่โอ้โหจังหวะแบบนี้ เรียกว่าจังหวะนรกจริงๆมาเลยดีกว่ามาครับปล่อยบึ้มอุกาบาตตุโบสวัสดีหม่อมเหยิน ตายหมดครับตอนนี้ นี่มีเวลาเหลืออยู่นะครับ44วิ เราจะแปลงร่างได้44วิหวัดดีเจอหน่อยเฮลิคอปเตอร์ล่วงซะ ร่วงหมดอะตอนเนี้ยเอาละครับคืนที่14แล้ว มาเลย ปล่อยอีไป นี่อยู่ไกลก็ยิงได้โอ้ยหลบเหรอนี่แน่เฮ้ยอยู่นี่ มาตอดขาเราแล้วสินะ ปล่อยอีไปตอดไปสิครับบึมบึมบึมโอ้โหมันหลบได้ จังหวะนี้นี่เจอลำโพง Speakerman ไปไปอีโอ้ นี่เก็บฟาร์มได้เทะตอนนี้ เละเทะ จัดว่าแจ๋ว เมื่อไหร่จะถึง 50,000 ครับเนี่ยทุกคน เอ้าอ๋อตัวเล็กแล้วโอเคหมดฤทธิ์หมดอิทธิฤทธิ์แล้วตอนนี้ ฉายแสงไปฉายแสงต่อก็ได้โถ่อุ้ยทำไมมันอึดขึ้นเปล่าวะนี่กระโดดข้ามหัวเลยเหยียบหัว คืนเสร็จสมบูรณ์คืนที่15มาเลย มาเลยเจ้าสามหน่อ วันนี้สามชาฉายแสงสิครับผมรออะไร จัดว่าจะหุ้ยเฮลิคอปเตอร์เจ้าโจรเฮลิคอปเตอร์เลยยิงหัวเน่งป๊าบเรียบร้อย ปงปัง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 นี่เจ้าสามหนอนมาแล้วฉายแสงครับฉายแสง ไอ้เหี้ยไม่มีปัญหา โอ้ยตรงนู้นเขามีพลทหารส้วม ตัวใหญ่ เมื่อกี้ผู้พันส้วมแน่นอน นี่อย่างงี้ อย่างพวกนายใช้แค่ปืนก็พอแล้วไม่ต้องใช้ฉายแสงหรอก โอ้พี่ใหญ่ทำไรโอ้โห ยังกับบอส แต่ไม่ใช่บอสฉายแสงโชว์นี่ยืนฉายแสง ยืนจ่อๆเฮ้ยมีอะไรด้วยเก็บการ์ดสีเขียวทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยฉายแสงอย่างเดียวเหลือตอนนี้ ทำไมการ์ดสีเขียวมันฉายแสงได้ตลอดเหรอหรือว่าไงใครรู้ช่วยบอกที ช่วยบอกที หวัดดีโห ตอนนี้ตัวใหญ่ ล่วงไปซะ ว้าว โอ้ยผมมากันเพียบเอ้ยนี่ ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย ฟืบฉายแสงฉายแสงบัดดี้หู เจ้าโล้น ยิงหัวเน่งปึ๊บเรียบร้อยยิงเข้าปากเลย ฮ่าฮ่าล่วง เรียบร้อยครับ เมื่อไหร่จะถึง 50,000 เนี่ยทุกคน เดี๋ยวก่อน มีกล่องสุ่มกล่องสุ่ม กด open ซะได้มา200ปะโทน้อยจริง นี่คูณ2เฮ้ยยิงอะไรเนี่ยปะโชฉายแสง เก็บของอยู่กวนใจจริง กวนจิตกวนใจนี่เก็บเหรียญได้50ทองอุ้ยตัวใหญ่ นี่โอ้ยิงไกล headshot สุดยอดไปเลยอุ้ยมีนั่นอีกแล้วอะ มีเก็บทองหูช่วงนี้ ทำไมเงินหล่นเยอะจัง เงินหล่นที่ม่วงส้วม นี่ มา นี่ใช้แสงแรงเหมือนกันอ้าวเฮ้ยเงินหายใครขโมยไป โอ้โถเอ้ย จะมาเก็บเงินซะหน่อย มา มารวมตัวมา มากันมามากันมาเฮ้ย แย่แล้วอ๋อใช้แสงใช้แสงใช้แสง เจอแสงพี่หน่อย อุ้ยเจ้าแมงป่อง นั่นมันเจ้าส้วมอะไรเนี่ย เจ้าส้วมข้าราชการเกษียณ เฮ้ย พี่ใหญ่ช่วยหน่อย ใครก็ได้ช่วยที ดีมากที่มาช่วยกัน ฉายแสงบ้างกัน double แสง เจอแสงแบบ double นี่คลิปกระโดด ขึ้นมาบนเกาะครับปลอดภัย safe zone สุดๆให้พี่เขาโดนไป ให้พี่เดินสักอุ๊ยโอ้โหพี่ใหญ่ฉายแสงมาก โหดสุดๆโอ้ยตังหายอีกแล้วอะไรเนี่ย อุตส่าห์จะเก็บตังค์ช่วงนี้วัยรุ่นกำลังสร้างตัว ฉายแสงครับฉายล่วงหน้า นี่โปรแกรมหน้าปึ๊บ โบเชะ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์อันตราย ล่วงลงก่อนสอยก่อนปึ๊บปั๊บใส่แสงที่ครับยังไม่ cooldown บ้าบอโอ้โหรอนิดหน่อย รอนิดหน่อยมา ปุ๊บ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 50,000หรือยังเนี่ยโอ้โหอีก10,000นึงเนี่ย บ้าบอเดี๋ยว เฮ้ยสอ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 ยเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมอยาก ทำไมเมื่อไหร่จะบอสอยากเจอบอสใจจะขาดไหนจะบอส นี่บามบามบาม เฮ้ยได้เคมอีกแล้วตอนนี้ตัวเอง อุ้ยนี่สอยลงมา นั่นอยู่นั่น มา ขี่มาทำไมสอยให้ล่วงนี่ ส้วมอวกาศเจอหน่อย ตาย โอเคศัตรูเหลือหนึ่งขอเก็บของขวัญก่อนตอนนี้เคมอีก200เหรียญเป็นไงล่ะอีก200เหรียญเป็นไงเล่าสุดยอดนะฮะ 39,000ละ ทำไมมันช่างห่างไกลเหลือเกินอ๋อพี่ใหญ่ โอ้ยอันนั้นกระโดดสูง บัดนี้ เราส้วมฐานเกณฑ์ ว้าส้วมยักษ์ ใจแอนสกิบินะฮะโอ้โหเพียบอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับวันนี้ ส้วมตำรวจมาด้วยนี่โดนเหยียบหัว โอ้พี่ใหญ่โหดร้าย เดี๋ยวผมนี่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อนนี่ defense ตาหนวด โอ้โหส้วมฐานตาหนวดมาแล้วโอ้ยส้วมแลมโบ้ ขอไปฉายแสงหน่อยเป็นไงเล่าปุ๊บพี่ใหญ่ก็ฉายเราก็ฉาย แม่มันจ้าซะเหลือเกิน ทำไมไม่มีเก็บแปลงร่างบ้างเลยอะ อยากจะแปลงร่างใจจะขาด3ตัวมา เรียบร้อยฮะ40,000แล้วสหาย เหลืออีก10,000เดียวรู้เรื่อง เอาละครับ คืนที่20มาแล้วบอส ไหนบอสโอ้โห เจ้าบอสพ่นไฟนี่เอง บอสฐานพ่นไฟ แกเป็นใครเนี่ย ใส่หน้ากากซะด้วยเจอฉายแสงหน่อยเป็นไงเล่าโอเค คลิปนี้เราได้มาเจอบอสตัวนี้นะครับเราจะปราบบอสตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอัปเกรดค่อยว่ากันนี่ลุมมันเลยพี่ชายไปนะสวรี บะบะบะโอ้มันพ่นไฟจากปากด้วย ทำไมพ่นไฟได้ก็ซิล่าเหรอ เฮ้ย ส้วมก็ซิล่าหรือไง นี่แน่ปีดปีดกดออดอ้ายอ้ายไฟไหม้อ้อไฟเมา อุ้ยเหลืองเลยเลือดเหลืองเลยเจ้าบ้า น้อยเนี่ยแกโอ้โห ขุนค้อนนี่ พี่ขุนค้อนนี่กระโดดเข้าหัวเลยโอ้ยนี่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  เดี๋ยวเลือดไม่ดีเสี่ยงไม่ได้ ยิงหัวก่อนไกลๆไกลๆ นี่ ยืนเป้านิ่งเลยดีมาก มือปืนเป้าเฮ้ยมาแล้วชิปเป่งหลบสิครับโหหลบหลบแบบดิจิตอล ใช้แสงบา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 ม ไปไงล่ะหุยยิงจรวด missile ด้วย พอหนุ่ม ดีมาก โอ้โหอยากได้ปืนใหม่มากตอนนี้ โอเคน่าจะเรียบร้อย นี่กำจัดบอสจะเรียกว่าบอสอะไรดี มันพ่นไฟได้ด้วยเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยแหมมันเหลือเกิน map นี้ใครอยากเล่นตามเดี๋ยวแปะลิ้งค์ map นะจ๊ะเหมือนเดิมเล่นกันมาได้เลย คอมเมนต์กันมาด้วยนะช่วงนี้ฉลองครบรอบ500 sub นี่ หลายคนก็ชื่นชอบนะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ